Hello สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกันในยามบ่ายนะคะ ยามบ่ายค่อนข้างจะ ใกล้จะเย็นแล้วค่ะ ก็ประมาณนะเวลาที่ครูถ่ายทำตอนนี้ ก็คือ บ่าย 3:30 นะคะ 15:30 น.วันนี้คุณครูก็จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ดื่มกาแฟ นะคะ ยามบ่าย ซึ่งคุณครูก็ทานเป็นประจำนะคะ แต่เปลี่ยนสถานที่ดื่มนะคะ ทราบไหมเอ่ยที่ไหนบรรยากาศคุ้นๆ เหมือนในคลิปก่อนๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูน้ำใจอยู่ที่ บ้านพัก บ้านพักที่หุบบอนนะคะ บ้านพักสวนมะนาวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ บ้านพักสวนมะนาวที่หุบบอนนะคะ ครูยืนอยู่ หน้าบ้านนี่แหละค่ะ ยังไม่ได้ลงไป อากาศ นะคะกำลังสบายมากเลย เห็นเขาลิบๆอยู่นะคะ เห็นภูเขา นะคะ แล้วก็เห็นต้นมะนาวไหมคะ ต้นมะนาว ครูปลูกลงในบ่อนะคะ ในบ่อซีเมนต์นะคะ ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ดูไกลๆนะคะ ต้องเข้าไปดูใกล้ๆเขาก็ออกลูกเยอะอยู่ มาค่ะมาดื่มกาแฟกันค่ะ กาแฟรอบบ่ายค่ะ เปลี่ยนสถานที่ดื่มนะคะ มาดื่มที่หุบบอนศรีราชาชลบุรีเลยนะเนี่ย ค่ะ คุณครูมาพักผ่อนค่ะ นะคะ หลังจาก ค่ำเครียดกับการติวข้อสอบเด็กนะคะ ก่อนที่เขาจะสอบ ปลายภาคนะคะ เขาก็มาให้คุณครูติวข้อสอบโอ้ หลายคนเหนื่อยมาก นะคะ เครียดด้วย <laughs> ก็เลยบอกลูกมาส่งแม่หน่อย แม่อยากพักผ่อนสมองนะ เรามาดื่มกาแฟค่ะ นะคะ ขออนุญาตนะคะ กำลังร้อนๆเลยน่าทาน นะคะ ครูก็มายืน ถ่ายทำตรงระเบียงนะคะ ระเบียงหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านหลังน้อยของครูเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ บ้านสีม่วงหลังน้อย ใช้งบ ก็หลายแสนอยู่นะคะ แต่ก็ไม่มากหรอกค่ะ เราก็ใช้เงินของเงินเกษียณเนี่ยแหละค่ะมาปลูก ไม่ได้รบกวนใครนะคะ จะให้ดู ต้นมะนาวนะคะ ดูไกลๆไปก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะถ่ายคลิป มะนาวใกล้ๆนะคะ แล้วเราดูบรรยากาศทั่วๆไปก่อนนะคะ อันนี้ครูก็จะถ่ายทำช่วง ก่อนฝนตกค่ะ นะคะฝนใกล้มาแล้วค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศ นี่แหละค่ะ บรรยากาศของฝนใกล้ตกจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ครึ้มมืดไปหมดเลยค่ะ นะคะ ครึ้มมืดไปหมดเลย นะ นี่คือทางทิศตะวันออกนะคะ ทิศตะวันออกของหน้าบ้าน ถ้าดวงอาทิตย์ ขึ้นเขาจะขึ้นทางด้านนี้ค่ะ เขาลูกนี้ค่ะ ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางนี้พระจันทร์ก็จะขึ้นทางนี้นะคะ ค่ะ ตรงกันข้ามก็จะเป็นทิศตะวันตกนะคะ นี่ค่ะคุณครูไม่ได้มา3 เดือนกว่าแล้ว เพิ่งจะมาเมื่อวานนี้เอง มาถึงที่นี่เมื่อวานนี้ค่ะ นั่งคุยกันนะคะ ครูมาถึงหุบบอนก็ เมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ก็เลยมาถ่ายเอาเย็นวันนี้นะคะ อากาศก็เย็นสบายดี เย็นสบายมากค่ะ ลูกส่งเมื่อวานแล้วเขาก็กลับบ้านไปแล้ว แล้วเดี๋ยววัน พฤหัสลูกขับรถมารับ นัดให้ลูกมารับวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสตอนเย็น ค่ะดื่มกาแฟอีกสักอึกนึงค่ะ นี่มีกาแฟจริงๆนะคะเนี่ย มาเป็นเพื่อนชนแก้วค่ะ ชนแก้วกัน นะ <laughs> ดื่มกาแฟนะความสุข ของคนแก่ มีเพื่อนทาง สื่อออนไลน์ก็สนุกไปอีกแบบนึงนะคะ พูดคนเดียวจะมีใครแวะเข้ามาดูบ้างก็ไม่รู้ นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้ค่ะนะคะมีอะไรก็พูดคุยกันได้นะคะ คุณครูยินดี ที่จะตอบนะคะยินดีที่จะให้คำปรึกษานะคะเท่าที่ตัวเองมีความรู้อยู่นะคะ เดี๋ยวคุณครูเช็คเสียงก่อน เมื่อเช้านี้นะคุณครูไปวัดนะคะไปถ่ายทำที่วัดปรากฏว่า คุณครูไม่ได้เปิดเสียง <laughs> ไม่ได้เปิดเสียงไมค์เนี่ยค่ะเสียงก็ไม่เข้าใช่ไหมคะ พอเสียงไม่เข้าไมค์ก็ มันก็เหมือน วิดีโอใบ้นะ <laughs> เสียดายจังเลย นะคะคุณครูไปหลายที่ด้วย นะไปที่วัด ดูสิ วัด ดูที่ครูบทจะนึกไม่ออกก็นึกไม่ออกเลยนะเนี่ยตลกมากเลยอัลไซเมอร์เหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอ เดี๋ยวให้ครู นั่นนะ เอาว่าครูไปวัดมาก็แล้วกันนะคะครูไปเที่ยววัดมาแล้วก็ เลยไปซื้อผัก ของทหารเรือนะคะ แถวนี้ก็มี ทหารเรือเข้ามาประจำการอยู่เขาก็จะมาทดลองปลูกผักแปลงเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มาสอนพวกทหารใหม่นะคะ พวก นักเรียนจ่า พลทหารอะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็มาปลูกผักเสร็จแล้วก็ขายชาวบ้านนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยค่ะเขาก็แวะซื้อ นะคะกำละ20 บาท20 บาท น้องสาวครูเขาพาไปเที่ยว นะคะ เขาพาไปเที่ยวน้องเขยขับรถ ก็พากันไปวนรอบอ่างน้ำ นะคะอ่างเก็บน้ำของหนองค้อค่ะ นะคะอ่างเก็บน้ำหนองค้อ แล้วก็ดูบรรยากาศทั่วๆไปแล้วก็กลับมานะคะกลับมาทานข้าวกลางวันแล้วครูก็งีบหลับ ทานเสร็จแล้วก็งีบหลับเขาบอกว่าคนแก่นะให้นอนวันละครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง ครูก็งีบหลับไปแล้วหลับเพลินเลยค่ะอากาศดีดี หลับเพลินไปสะดุ้งตื่นตอนบ่าย 3 โมง นั่งไปนั่งมา เอ๊ะทำอะไรดี ต้มน้ำดิชงกาแฟ <laughs> ชงกาแฟบ้านน้องสาวครูเขาก็มีนะบ้านกาแฟเขาทำบ้านกาแฟ เขาก็ไว้ เขามีกาแฟสดนะคะ ถ้าอยากกินกาแฟสดก็ต้องไปบ้านน้องสาวเขามีเครื่องทำ นะคะพอดีครูพกกาแฟ3 in 1สำเร็จรูปมานะคะ ครูทานของวันนี้ครูทานของทริโอนะคะ <laughs> อร่อยดีเหมือนกัน ครูทานได้ทุกยี่ห้อเลยล่ะ แต่ก่อนนี้ชอบซูเปอร์ ซูเปอร์ก็อร่อย ไปไปมามา ลูกชายซื้อทริโอมา ทานอ่ะก็ทริโอก็อร่อยทริโอซองแดง <laughs> โฆษณาให้เขาเสร็จ <laughs> แล้วของมันชอบนี่เนาะ คนชอบกาแฟก็กินไปเรื่อยเนสก็กินค่ะ เนสกาแฟทริโอซูเปอร์ โอ้ยกินหลายยี่ห้อ <laughs> แต่จะบ่อยก็มี3ยี่ห้อที่พูดนี่แหละค่ะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศเนาะทานกาแฟ วันนี้มาทานไกลค่ะ เห็นก้อนเมฆลอยไหมอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูก้อนเมฆ ก้อนเมฆก้อนเมฆ ลอยมามีนกบินด้วย ฝนมาแล้วค่ะ มีนกบินค่ะ <laughs> นกบินหนีฝน นะคะ เนี่ยเมฆมาแล้วค่ะ ก้อนเมฆ มาริ้วๆแล้วค่ะ แต่ไม่น่าตกแรงนะดูทีท่าแล้ว ไม่น่าจะแรง ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่าเนี่ยคุณครู คุณครูขอดูหน่อยเห็นก้อนเมฆกันหรือเปล่า นะคะ ตอนนี้กำลังมีลมพัดเอื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะเห็นก้อนเมฆไหมคะ มืดๆดำๆมานะคะเหนือต้นไม้นะคะ เนาะ นี่ชายคาบ้านครูครูไม่กล้ายื่นไปมาก <laughs> ไม่กล้ายื่น กล้องไปมากอะกลัวเปียกอะค่ะ เพราะฝนมาเป็นละอองฝนนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ นะคะ ต้นทองอุไรของครูเหลืองเลยไม่ทราบเป็นอะไร โดนน้ำ ฝนตก บ่อยก็เลยเหลืองหรือเปล่า นะคะไม่สวยเลย มะนาวครูยังได้อยู่ ยังเขียวอยู่มะนาว พี่สาวครูก็ถางหญ้าซะเอี่ยมเลย รู้ว่าน้องจะมา <laughs> ถางหญ้าให้เอี่ยมเลย <laughs> ไม่รกเลยค่ะ ของคุณครูมีต้นปรงอยู่ต้นเห็นไหมคะ น้องเข้าใจปลูกให้ค่ะ น้องสาวครูเห็นไหมคะต้นปรง จะบอกให้พี่ปรงนะ ปรงซะ <laughs> แม่จำเนียนปรงซะนะคะ ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนอนิจจัง นะคะ ให้ปรงเขาปลูกไว้ต้นหนึ่ง มองเข้าไว้ นะคะอย่าคิดมากเขาบอกให้ปรงให้ปรงปรงก็ปรง <laughs> ต้นปรง นะคะความหมายก็คือ ให้ปรงละ เลิก ทิ้งทุกอย่าง นะคะแต่มีอย่างเดียวที่ครูทิ้งไม่ได้ นี่แหละค่ะ กาแฟค่ะ <laughs> กาแฟครูไม่ปรงค่ะ วันไหนไม่ได้ดื่มแล้วหงุดหงิด <laughs> เอาละค่ะวันนี้ก็ไม่มีสาระอะไรนะไร้สาระพอสมควร เพียงแต่ มาชวนเพื่อนๆดื่มกาแฟเป็นเพื่อนกัน นะ ดื่มกาแฟเป็นเพื่อนกันนะ แล้วก็ ชมบรรยากาศ นะคะ ที่บ้านสวนมะนาวของคุณน้ำใจนะคะ ที่หุบบอนนะคะ หุบบอนศรีราชา พรุ่งนี้อาจจะมี ลงคลิปให้ดูอีกนะคะ จะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ ติดตามนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณน้ำใจก็ขอยุติ การถ่ายทำนะคะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนพักผ่อนอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ค่ะ สีแดงค่ะ <laughs> โชคดีมีความสุขค่ะรักษาสุขภาพกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ